สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมันจะมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับนักกางเต็นท์มาฝากทุกคนกันค่ะเราจะมีสถานที่ให้กางเต็นท์กันแบบไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะไม่จำกัดเวลาด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสถานที่กางเต็นท์จะมีที่ไหนบ้างแต่แอบกระซิบบอกเลยนะคะว่ามีถึง 11 แห่งทั่วประเทศเลยค่ะเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะทุกคนมันก็มาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้มันอยู่ที่ VSN House นครนายกค่ะที่นี่เป็นลานกางเต็นท์ค่ะทุกคนก็เขาจะมีลานกางเต็นท์อยู่หลายๆที่ในประเทศไทยเลยนะคะแล้วก็อีกที่นครนายกเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งที่ลานกางเต็นท์ที่น่าสนใจเลยเพราะว่าที่นี่นะคะ1ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะคะอยู่แค่นครนายกนี่เองแล้วก็อยู่ติดริมแม่น้ำด้วยค่ะก็จะได้บรรยากาศ feeling แบบนอนเต็นท์ท่ามกลางธรรมชาติติดริมแม่น้ำเลยนะคะแล้ววันนี้วันก็จะนอนกางเต็นท์ที่นี่1คืนค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันว่าบรรยากาศกางเต็นท์ที่นี่จะเป็นยังไงบ้างนะคะอ้อและที่สำคัญวันไม่ได้มีอุปกรณ์กางเต็นท์อะไรมาเลยเพราะว่าที่นี่เขามีบริการกางเต็นท์ให้ทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ที่นอนฟูกโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยคือมีหมดเลยเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเต็นท์ของวันเพื่อให้เขามากางเต็นท์ให้และใช้อุปกรณ์ของเขาทั้งหมดเต็นท์ของวันจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงค่ะ สำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะมันก็จะเป็นลานกางเต็นท์อย่างเดียวเลยเขาก็จะไม่ได้มีบริการพวกอาหารที่แบบจำหน่ายอยู่ด้านในนะคะก็ต้องซื้อเตรียมเข้ามาหรือเขามีบริการอาหารก็สามารถสั่งกับเจ้าหน้าที่ที่นี่ได้แล้วก็จะมีมาส่งให้ที่นี่ค่ะซึ่งเนี่ยเดี๋ยววันว่าตรงเนี้ยตอนที่เราเข้ามาเนี่ยเราเห็นว่าด้านนอกอ่ะคือมีของซื้อของขายซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเยอะแยะเลยไม่ได้แบบว่าอยู่ห่างไกลความเจริญที่นี่เจริญมากๆเลยนะคะก็สามารถออกไปหาซื้อเข้ามาทำกินที่ลานเต็นท์กันได้ค่ะแต่วันนี้วันว่าวันจะลองสั่งหมูกระทะให้พี่เขาลองสั่งให้มานั่งกินที่เต็นท์เราแล้วก็เดี๋ยวว่าจะไปหาเครื่องดื่มมาทานกินกันที่เต็นท์ค่ะ โหยอากาศเย็นมาก นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของที่พักเลยนะแล้วก็วันสังเกตเห็นจากในเพจเขาอะบริเวณตรงนี้จะเป็นที่ฮอตฮิตสำหรับคนชอบมากางเต็นท์ริมแม่น้ำกันเลยค่ะ โอ้อากาศเย็นเลยขนาดตอนนี้แดดร้อนมากเลยนะแต่พอเราได้อยู่ริมแม่น้ำนะมันก็จะมี feeling ที่แบบเย็นขึ้นใช่แล้วก็ สามารถลงเล่นน้ำได้แต่ก็ใส่เสื้อชูชีพนิดนึงที่นี่เขาก็มีเสื้อชูชีพบริการด้วยนะคะ เดินดู ตอนนี้แดดมันอาจจะยังดูแรงๆร้อนๆหน่อยวันว่าถ้ามันเย็นกว่านี้ถ้ามันแบบช่วงเย็นๆกว่านี้มันน่าจะแบบฟีลลิ่งดีมากๆเลยแล้ววันนี้คือท้องฟ้าโล่งมาก อากาศน่าจะดีตอนเย็นน่าจะมีอากาศเย็น
Magic, magic. You know you feel like magic. You know you feel like magic.
ก็สำหรับใครที่จะมากางเต็นท์ที่นี่นะ คือถ้าเราไม่ได้มีอุปกรณ์อย่างวันเนี่ยวันนี้วันมานะคะ ไม่มีอุปกรณ์แคมปิ้งอะไรใดๆมาทั้งสิ้นเลย ที่นี่เขามีบริการให้ครบหมดทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ที่นอนผ้าปูโต๊ะเก้าอี้ ทุกอย่างพัดลมคือมีหมดเลยค่ะ แล้ววันนี้วันก็จะเช่าเขาทุกอย่างเลยในการมากางเต็นท์นอนที่นี่นะคะ นี่เลยค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นที่นอนของวันคืนนี้นะคะ จะบอกว่าอุปกรณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นเนี่ยเป็นของที่พักที่นี่หมดเลย คือวันไม่ได้เอาอะไรมาเลย ตอนที่เราจองเนี่ยเราสามารถแจ้งกับเขาได้เลยนะ ว่าเราไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมา เขามีอะไรให้เราบ้าง แล้วก็เราต้องการอะไรบ้างก็สามารถแจ้งได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะมาเขาก็จะมีที่นอนผ้าห่มผ้านวมให้หมดเลย ทุกคนใครไม่ได้แบบสายแคมปิ้งจ๋าแล้วอยากจะมาลองนอนเต็นท์อ่ะที่นี่ก็รองรับนะคะ หรือใครเป็นสายแคมปิ้งก็เอาแค่อุปกรณ์ตัวเองมาเขามีลานกางเต็นท์แบบนี้มากางเต็นท์กันได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนก็ตอนนี้ก็นั่งรอเพลินๆนะคะ อากาศเย็นๆแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นนี้วันให้ทางพี่ที่เขาดูแลที่เนี่ยค่ะ สั่งหมูกระทะมาให้เราทานนะคะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าร้านนี้จะไม่ได้มีของขายอะไรอย่างที่บอกให้ฟังก็เดี๋ยว เอาใหม่ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังก่อนว่าร้านนี้คือเขาไม่ได้มีของขายสามารถไปซื้อของจากข้างนอกอะเข้ามาก็ได้นะคะ ส่วนอาหารอะเขาก็จะสั่งให้ได้อยากทานอะไรก็คือแจ้งเขาได้เลยค่ะ วันก็เย็นนี้ก็คงเป็นหมูกระทะเหมือนเดิมค่ะ นี่เดี๋ยววันก็จะมาเล่าถึงสิทธิพิเศษของบัตรที่วันใช้ในการเข้ามาลานกางเต็นท์นี้ให้ฟังกันนะคะ ก็เล่าให้ฟังก่อนว่าตัวบัตรที่วันซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นบัตร VVIP ของลานกางเต็นท์ในเครือของ VSN House บัตรตัวนี้ค่ะ วันเข้ามาพร้อมผู้ติดตาม1ท่านนะคะ ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังบัตรเขามี2ราคาในการขายค่ะจะเป็น e-ticket นะคะก็คือบัตรจะมีราคา VIP กับ VVIP ค่ะสำหรับตัว VIP เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 2,499 บาทนะคะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางคนเดียวเป็นแบบแบกเป้เที่ยวสายแคมปิ้งไปคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ บัตรเนี้ยจะเหมาะมากๆเลยนะคะ แต่อย่างสำหรับวันเนี่ยที่ซื้อ VVIP ไว้เนี่ยเพราะว่าเวลาวันเดินทางมันไม่ได้ไปคนเดียวไงคะมันจะมีผู้ติดตามด้วยอย่างเงี้ยบัตรตัวนี้ก็จะให้ผู้ติดตามเข้าได้ฟรีเลยบัตรจะมีมูลค่า 1,999 บาทค่ะ ซึ่งสามารถไปได้ทุกที่ของ VSN House 11 แห่งทั่วประเทศนะคะ ทั้งบัตร VIP และบัตร VVIP เนี่ยสามารถเข้าไปลานกางเต็นท์ได้ มีทั้งหมด 11 แห่งทั่วประเทศ แล้วก็สามารถเข้าได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ไม่จำกัดวัน ไม่จำกัดเวลา หมายความว่าคุณจะเข้ามากางอยู่ 3 วัน 4 วันก็ได้ค่ะ หรือคือจะมากางแบบมาที่นี่แล้วก็จะมาซ้ำอีกอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันค่ะ คือสามารถใช้ได้ตลอดปี 2566 ทั้งปีเลยค่ะ แล้วก็บัตรนี้นะคะ สมมติเราซื้อแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราแบบอยากจะเปลี่ยนชื่อส่งต่อให้คนอื่น สามารถทำได้ค่ะ แต่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม 100 บาทนะคะ โดยลานกางเต็นท์ในเครือของ VSN House เนี่ยจะมีทั้งหมด 11 ลานเลยนะคะ ก็จะมีที่นครนายกก็คือที่นี่ค่ะ แล้วก็เขาใหญ่อยุธยา แล้วก็ขุนเขาธาราที่จังหวัดน่านนะคะ บาหยันสปันที่น่าน จุดเวลาณปางไฮที่เชียงใหม่ค่ะ กลิ่นกาสรองแคมปิ้งที่สวนผึ้งราชบุรี ลานกางเต็นท์กลิ่นไอดินที่จังหวัดสระบุรีริเวอร์กรีนเมาน์เทนที่แก่งกระจาน ลานกางเต็นท์วิมานดาวที่เขาค้อ และบ้านไร่ระเบียงดาวที่วังน้ำเขียวค่ะ ลานกางเต็นท์ของ VSN House เนี่ยวันเคยไปมาแล้วที่ บางสะพานน้อยที่ แก่งกระจานและที่นี่ก็จะเป็นที่ที่ 3 ที่วันมานะคะ แต่ละที่ของเขาอ่ะก็คือได้ถึงความแบบอุดมสมบูรณ์ได้ถึงความแบบความเขียวอะค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากอย่างบางสะพานน้อยก็อยู่ติดริมทะเลเนาะแก่งกระจานก็อยู่ติดริมแม่น้ำแก่งกระจานเลยค่ะ และอย่างที่เนี่ยก็อยู่ติดริมแม่น้ำเหมือนกัน ก็ซึ่งได้ถึง feel good มากเหมือน feeling ในการแบบตั้งแคมปิ้งอะไรเงี้ยแล้วลานของเขาค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่อะค่ะ มีพื้นที่และมีบริเวณเลยนะคะ ก็วิธีการใช้บัตร VIP หรือ VVIP ของ VSN House นะคะ ก็มีไม่ยากเลยก็คือขั้นแรกเลยเนี่ยเราก็แค่โชว์บัตร e-ticket ตัวนี้ให้ค่ะให้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งวันนี้วันก็จะมาใช้บัตรตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปโชว์บัตรตัวนี้ให้เจ้าหน้าที่พร้อมบัตรประชาชนของเราเพื่อแสดงยืนยันว่าชื่อกับหน้าบัตรอ่ะมันตรงกันค่ะ เดี๋ยวเราไปแจ้งเจ้าหน้าที่กันไปค่ะ พี่ก็จะสแกนบัตร
ถูก
นี่บัตรประชาชนค่ะ
โอเคครับครับ
โอเคค่ะ ก็สามารถกางได้เลยใช่ไหมคะใช้
ใช่ครับกางได้หมดเลยครับตรงไหนก็ได้ครับ
โอเคก็ขั้นตอนง่ายๆ แค่นี้เองเลยนะคะ แค่เราแบบว่า โชว์บัตรแสดงบัตรประชาชนแค่นี้เราก็สามารถเข้ากางเต็นท์ได้เลยค่ะ สำหรับในเรื่องของความสะอาดและความปลอดภัยจากที่ไปมาจากที่วันเคยไปมานะคะ วันว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาดูแลค่อนข้างดีเลยเรื่องความปลอดภัยก็ด้วยค่ะเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูอยู่ด้วยทุกที่ แล้วก็รอบรั้วขอบชิดเนี่ยคือลานกางเต็นท์แต่ละที่ที่วันไปมันเป็น open มันไม่ได้มีรั้วอยู่แล้ว แต่ว่าในเรื่องเคยสอบถามทุก ๆ ที่ที่ไปมาเขาก็เลยบอกว่าที่นี่แบบเรื่องความปลอดภัยค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ ก็ในเครือของ VSN House อะค่ะ ก็สำหรับใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะวันอยากจะให้ทุกคนลองมาสัมผัสกันดูค่ะ แล้วจะชอบเหมือนที่วันเคยมาค่ะ อยากจะแนะนำว่าสำหรับที่เนี่ยสำหรับใครที่จะพาผู้ใหญ่มาหรือว่าอยากจะหาบ้านพักสักหลังนึงไม่ต้องออกไปไหนเลยนะคะ ที่นี่เขามีบริการบ้านพักด้วย มีตอนเนี้ยที่วันมาเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ 5 หลัง เดี๋ยวว่าจะพาขึ้นไปดู ตัวอย่างสักหนึ่งหลังดีกว่านะคะ ขึ้นไปดูข้างบนกันว่าเป็นยังไง ใช่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราดูบ้านหลังนี้กันขอให้พี่เขาเปิดไว้ให้นะคะ เผื่อใครเนอะอยากจะแบบโอเคนอนกลางเต็นท์ก็ได้ แล้วก็บางคนก็อยากจะแบบนอนบ้านพักมั่งเพราะว่าที่นี่มันเขาจะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ก็จะมีเป็นที่นอนให้นะคะ แต่ก็จะไม่ได้มีทีวีเนาะแล้วก็ห้องน้ำ ในส่วนของห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ แล้วก็ที่นอน แบบนี้แล้วก็หน้าบ้านก็จะมีระเบียงให้ แต่บ้านแต่ละหลังอ่ะมันก็จะมีสไตล์แตกต่างกันไปหลังเนี้ยก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเขาก็คือเพิ่งสร้างเสร็จ แล้วก็อย่างข้างๆของว่าตรงนี้นี่ก็เป็นบ้านพักเหมือนกัน แล้วก็เนี่ยตรงนู้นด้วยตรงนู้นก็น่าจะหลังใหญ่หน่อยมีระเบียงยื่นไปตามสไตล์แต่ละแบบก็จะไม่เหมือนกัน นี่ค่ะ ให้ทางที่พักสั่งหมูกระทะมาให้ทานชุดนี้ 399 บาท เป็นชุดหมูมานั่งทานได้เลยนะคะ ชอบ feeling แบบนี้จังเลยอ่ะ มันได้เหมือนแบบ อารมณ์เหมือนแบบ feeling ธรรมชาติกินหมูกระทะเนาะนี่แล้วตรงข้างหน้าวันที่มองไปนี่คือแม่น้ำนะคะ กำลังสวย ถ้าเป็นสายแคมปิ้งเขาก็คงจะแบบมีอะไรนะอุปกรณ์ในการทำกับข้าวกินกันเฮฮาปาร์ตี้เนาะอย่างเราก็ไม่ได้สายแคมปิ้งจ๋าเราก็เหมือนแบบอาศัยสำเร็จรูปสั่งหมูกระทะมากินอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ได้ feel อยู่นะ แต่ว่า ลานกางเต็นท์ที่เนี่ยบอกเลยว่ามันอยู่ในตัวเมือง มันไม่รู้ว่าตรงนี้เรียกตัวเมืองหรือเปล่า แต่ว่า คือมันออกไปจากหน้าปากซอย อันนี้มันคือมันจะขับเข้าซอยมาหน่อยใช่ไหมคะพอออกไปหน้าปากซอยนี่ก็คือจะมีเซเว่นโลตัสอะไรแล้วนะคะ แล้วก็มีตลาดนัดอะไรอย่างนี้ด้วย คือแบบสามารถหาของกินได้อย่างสบายเลยค่ะ ซื้อของกินเข้ามาแบบใครจะทำเป็นแบบปิ้งย่างก็ได้นี่เขาก็มีเตาปิ้งย่าง ที่เป็นแบบเตาบาร์บีคิวให้ด้วย ที่เนี่ยมันดีอย่างนะ พอแบบว่าเราเลี้ยวเข้าซอยมาใช่ไหมแล้วเรา มันก็เหมือนเราหลุดเข้ามาอยู่อีกที่หนึ่งเลย ซึ่งแบบมีความสงบร่มรื่นธรรมชาติริมแม่น้ำอะไรแบบเนี้ย เนี่ยแล้วก็ยิ่งใช้บัตร VVIP ที่วันใช้มานะ มันก็ยิ่งคุ้มมากเลยเหมือนเรามากางเต็นท์ฟรีๆอะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นนครนายกที่อยู่ใกล้กรุงเทพแล้วก็ใกล้ เขาใหญ่ด้วยอยู่แล้วตรงเนี้ยก็อยู่ไม่ไกลกับเขื่อนขุนด่านปราการชลเลย ก็คือจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายๆที่เลยที่อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยค่ะ มาแคมปิ้งที่นี่ก็ไปเที่ยวใกล้ๆตรงเนี้ยก็ได้เลย เย็นนี้เราก็อาจจะกินหมูกระทะก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงกลางคืนถ้าไฟเปิดแล้วเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศตอนกลางคืนของที่พักมาฝากกัน
In the sunlight, sunlight. Now that I'm looking into your eyes, it feels right. We were always on and on and on and off again. This time I swear it's different. This time I swear it's different. This time I swear it's different.
ค่ะ Morning ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นเช้าอีกหนึ่งวันที่ VSN House นครนายกนะคะ เมื่อคืนก็อากาศเย็นเลยค่ะ ก็ช่วงนี้มาช่วงนี้ก็อากาศก็แบบค่อนข้างเย็นเลยถึงขั้นแบบหนาวได้เลยนะคะ ก็ได้feeling การนอนกางเต็นท์เลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะ check out ออกจากที่นี่แล้วค่ะ เราก็มาเที่ยวจังหวัดนครนายกทั้งทีนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะไปหาร้านอาหารคาเฟ่หรือสถานที่เที่ยวอีกสักหน่อยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปให้ดูว่ามาเที่ยวนครนายกหรือมากางเต็นท์ที่ VSN House ที่นี่แล้วสามารถไปเที่ยวไหนกันได้บ้างค่ะ เดี๋ยวตามกันมาเลย นี่ค่ะทุกคนก็ออกมาจากที่พักเรานะคะ ด้านหน้าเนี่ย ขับออกมาเยื้องๆกับทางเข้าที่พักเราเลย มันจะมี คาเฟ่เป็นที่พักและคาเฟ่อยู่นะคะ ชื่อว่าสาริกานครนายกค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งเครื่องดื่มด้านในทานกันค่ะ เดี๋ยวเราไปหากาแฟกินกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่เป็นที่พักด้วยเหรอคะ อ๋อ เป็น เอาคาปูชิโน่เย็นก็ได้ค่ะ
คาปูเย็นหนึ่งแก้ว
ค่ะคาปูเย็นแก้วหนึ่งเอาขอบคุณเนาะ นี่ค่ะ เราออกจากหน้ารีสอร์ทมาแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็ออกมาทานครับออกมาหาเครื่องดื่มกาแฟกินก่อนเดินทางกัน มันจะอยู่เยื้องๆกับทางเข้ารีสอร์ทเลย ชื่อว่าสาริกา สาริกาบุรีนครนายกค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะเป็นทั้งที่พักด้วย แล้วก็จะมีคาเฟ่ด้วย ใครที่ไม่ได้พักที่นี่ก็มาแวะซื้อเครื่องดื่มอะไรเย็นๆแบบวันอย่างเงี้ยก็ได้เลยเหมือนกันนะคะ จากที่วันเมื่อกี้วันไปซื้อกาแฟใช่ไหมคะมันก็เลยสอบถามเขาด้วยความที่ว่าวันเห็นลักษณะของโฮมสเตย์เขาว่าเหมือนที่จันทบุรีเลยก็คือเขาเป็นเจ้าของเดียวกับที่รัตนบุรีที่จันทบุรีค่ะ โอเคค่ะ ได้กาแฟเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่เที่ยวกันต่อดีกว่าค่ะ มาถึงนครนายกทั้งทีไม่มาเที่ยวเขื่อนขุนด่านไม่ได้แล้วนะคะ ที่นี่มีชื่อเต็มๆว่าเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ มันจะเป็นเขื่อนที่มีความยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะ นี่ตอนนี้วันอยู่บนสันเขื่อนค่ะ ก็คือขึ้นมาถ่ายรูปเล่นบนสันเขื่อนกันก่อน เดี๋ยวเราไปดูบนเขื่อนกันวันนี้มาตอนเช้าค่ะ ทุกคนแดดยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ยังไม่ค่อยเยอะด้วยนะคะ
เขาใหญ่เหรอ อยู่เขตพระราชยานเขาใหญ่
ใช่ ตรงเขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยเขามันจะอยู่ในแบบเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลยนะคะ ฝั่งเนี้ยเลยค่ะ เขามีป้ายเขียนบอกเลยว่าคือเขาใหญ่นะคะ ซึ่งตอนที่วันขับรถมาคือมันแบบเขาใหญ่นี่มันคือแบบอลังการมากแล้วเหมือนเขื่อนก็อยู่ด้านหน้าเลยค่ะ พอเราจอดรถแล้วใช่ไหมเราก็เดินมาทางขวามือค่ะ มันก็จะเจอมันจะเป็นทางเข้าสันเขื่อน เดี๋ยวเราจะไปตรงทางสันเขื่อนกัน นี่เดินมาเจอป้ายพอดีเลยเขื่อนขุนด่านปราการชล นี่ก็ระหว่างทางที่เดินมาก็คือเราจะเดินเลาะเขื่อนมาตลอดเลยแต่นู่นสันเขื่อนคืออยู่ตรงนู้น สันเขื่อนอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ ตรงบนสันเขื่อนเนี่ยเขาก็จะมีแนะนำ10ที่เด็ดต้องเช็คอินจังหวัดนครนายกก็จะมีน้ำตกนางรองวัดหลวงพ่อปากแดงแก่งสามชั้นอุโมงค์ป่าไผ่วัดจุฬาภรณารามนะคะแล้วก็น้ำตกสาริกาหมู่บ้านดอกไม้ประดับโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจปพลแล้วก็สวนอีเดนทุ่งบัวแดงนครนายกก็พวกนี้ถ้าเกิดสมมติว่าใครมาเที่ยวนครนายกแล้วมีเวลาก็สามารถเที่ยวตามพวกนี้ได้เลยนี่ก็จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่แล้วก็วันก็เห็นรีวิวเยอะเหมือนกันก็ถ้ามีเวลาก็ไปกันได้เลยนะคะจริงๆวันนี้มันอยากไปที่นี่อุโมงค์ป่าไผ่เดี๋ยวจะลองไปดูว่า มันไกลกันไหมเดินมาถึงตรงทางที่เป็นทางเข้าสันเขื่อนแล้วนะคะตรงด้านล่างวันตอนนี้ทางเข้าสันเขื่อนใช่ไหมคะด้านซ้ายก่อนด้านซ้ายก็คือจะเป็นเขื่อนเลยค่ะเขื่อนเลยส่วนทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นชุมชนนะคะแล้วก็จะมีตรงที่เขาปล่อยน้ำที่ของเขื่อนขุนด่านปราชนที่หลายๆคนบางทีเขาจะชอบมาเล่นน้ำกันตรงหน้าเขื่อนเลยค่ะ ก็จะเป็นอยู่ฝั่งทางด้านล่างนี้เลยนี่เลยก็จะเป็นตรงเนี้ยค่ะที่มีแอ่งน้ำเนี่ยเวลาเขาปล่อยน้ำออกมาเนี่ยบางทีก็จะแบบมีคนมาเล่นน้ำตรงนี้ด้วยนะคะที่เคยเห็นเดี๋ยวมันจะขับรถไปจอดด้านล่างตรงนู้นแล้วถ่ายขึ้นมาเหมือนกันค่ะ โอ้เขื่อน ยาวมาก นะคะ เขาก็จะอนุญาตให้เข้าได้แค่ช่วงประมาณตรงนี้ค่ะก็ไม่ได้ให้ไปถึงแบบสุดนะก็คือให้เราได้เข้ามาถ่ายรูปบริเวณสันเขื่อนได้แค่ประมาณตรงนี้ค่ะ อันนี้ถือว่าแบบใกล้ใกล้ชิดกับเขื่อน มากๆเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะอย่างนี้ค่ะเขาก็ขับรถกอล์ฟมาเช่ารถกอล์ฟขับมาได้นะคะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้โอ้เสียวเหมือนกันนะคะเนี่ยมีความสูงเหมือนกัน นี่ตอนนี้มันก็อยู่ที่สันเขื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เนี่ยค่ะเขื่อนขุนด่านปราการชลอ่ะเขาจะเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ซึ่งแบบมันยาวมากจริงทุกคนแล้วก็จะแบ่งสันเขื่อนแบ่งชัดเจนเลยคือฝั่งหนึ่งอะค่ะก็จะเป็นฝั่งเขื่อนเลยนะคะ ส่วนฝั่งเนี้ยก็จะเป็นฝั่งชุมชนค่ะ แล้วก็จุดไฮไลท์ของเขาเลยคือด้านล่างค่ะ เวลาเราลงไปทางด้านล่างเนี่ยมันจะมีป้ายเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยที่หลายๆคนที่เราเห็นในโลกโซเชียลเนาะเขาจะชอบมาเล่นน้ำกันนะคะตรงนี้ เดี๋ยววันก็จะลงไปด้านล่างเหมือนกันค่ะ ก็พามาดูบนสันเขื่อนก่อนว่า บรรยากาศเป็นยังไงนะคะ หูแต่แบบเขื่อนเขา ยาวสุดลูกหูลูกตาแล้วก็ฝั่งนู้นก็คือเขาใหญ่ค่ะ ทุกคนฝั่งนู้นที่เราเห็นที่เป็นภูเขาเนี่ยคือเขาใหญ่เลย ไปเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันไปถ่ายรูปกับป้ายเขื่อนใหญ่ๆกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนมันก็ลงมาด้านล่างเขื่อนแล้วนะคะ เมื่อสักครู่วันถ่ายรูปอยู่บนนู้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เวลาเข้ามาเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลกัน ก็จะมาถ่ายรูปกันนะจุดนี้ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นที่ปล่อยน้ำของเขานะคะนี่ค่ะอุ้ยแบบสันกำแพงเขาใหญ่อลังการมากเลยนะคะ ที่นี่ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สวยนะคะตรงนี้ มาเที่ยวนครนายกก็แวะมากันได้เลยนะคะที่นี่ ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่สถานท่องเที่ยว โอเค ก็เดี๋ยว ออกจากเดี๋ยววันน่าจะอยู่ตรงจุดเนี้ยไม่นานหรอกแต่เดี๋ยวเราจะออกไปดูสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปต่อเมื่อกี้ที่เราดูมาจากบนเขื่อนข้างบนเนาะว่ามันมีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆของนครนายกเดี๋ยวจะลองแวะไปดูค่ะ ค่ะแล้วก็ที่นี่นะคะก็คือมีชื่อว่าพุทธอุทยานมาฆบูชานุสรณ์ค่ะซึ่งที่เนี่ยก็จะอยู่ไม่ไกลจากเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะใครที่มาเที่ยวนครนายกแล้วอ่ะก็อยากจะให้ลองแวะมาที่นี่กันนะคะเพราะว่าที่เนี่ยค่ะเขาก็ได้รำลึกถึงวันมาฆบูชานะคะโดยการสร้าง องค์พระไว้แบบนี้ 1,250 รูปค่ะในวันมาฆบูชาเนี่ยก็จะเป็นวันที่พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายสำหรับที่นี่นะคะก็เลยเป็นอนุสรณ์ของวันมาฆบูชาค่ะ
Dancing here and I don't spin in my head.
ทุกคนคะที่วันอยู่ที่วัดจุฬาภรณ์วนารามนะคะ ที่นี่ก็ยังอยู่ในนครนายกนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับกรุงเทพกันก็อยากจะให้ลองแวะมาที่นี่กันหน่อยค่ะ ที่นี่เขาจะมีตรงนี้เลยค่ะ ซุ้มต้นไผ่ซึ่งเขาเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของวัดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินถ่ายรูปในนี้กัน
Have you on your knees, oh. Eeny, meeny, miny, mo. Catch a lover by his toe. Pick them up, then let them go. Going through the motions like it's my job. Eeny, meeny, miny, mo. Who's the baddest of them all? Can't hold on to what's not yours, that's for sure. Don't want your love songs. Love me, love me not. I'll just keep dancing here and I don't spin in my head. No one in my bed. I'm good with me, myself, and I. I'm golden, act like you know it. Walking on roses, wherever I go, you know that I'm so golden. Heaven knows adore it.
ก็สำหรับ คลิปสั้นๆนครนายก 2 วัน 1 คืนของวันที่นี่นะคะ อาจจะต้องขอปิดคลิปที่นี่เลยละกันนะคะ ก็ตามมาเที่ยวกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่พักเขื่อนวัด หรือว่าแม้กระทั่ง ซุ้มต้นไม้ไผ่ที่นี่นะคะ ทุกอย่างที่วันไปมาคือมันมีความสวยงามแต่ละที่ก็คือแตกต่างกัน ก็ตามวันมาตามมาเที่ยวแบบวันกันได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวทริปนี้จะต้องขอลาไปแค่นี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามเหมือนเดิมเลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ กดติดตามช่อง YouTube ของวัน แล้วก็แฟนเพจ TRIP ZEED ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปดีๆมาฝากทุกคนกันค่ะ
Me, myself, and I.